ข้างไม่ก็มีอยู่
โอ้ยจะเกิดไปไหนกับมือวายแล้ว
แต่ว่าเขาลงมาแล้วโทษนะโทษหา
ไม่ได้เจอได้นะว่า
น้ำได้แล้ว
เออเขาห้อยวัด
แล้วก็คนหมายความว่าหน้าหน้าจบที่มีเลย
ยังไม่สะดวกจะจะคุยเรื่องนี้ก็เหมือนจะรอไปสักพักหนึ่งแต่ก็มีทางเสก็เพื่อดูแลการจัดงานศพดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายทีนี้พอเพื่อน
มาเป็นที่ฮอดมืออะไรเลย มันเป็นไปก็คุยกับพี่น้อง
อันนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจว่าเราเข้าใจคาดเคลื่อนตรงกันหรือเปล่าที่แรกก็เหมือนว่าในช่วงจัดงานเนี่ยทางผู้
คนไหน
ครับ
เพราะว่า ทางมื้อนี้เขาเจรจากันได้
ไม่แน่ใจว่ากี่วันเนาะแล้วเพิ่งก็มามามาให้ผมอีกที
ครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ยังไงเราก็
ไปแล้วเนี่ยครับที่จะมาตัวนี้ไม่ทันก็เลย ทีท่านก็ก็กังวลใจอยาก
ที่ได้ได้โปรโมทกันไว้แล้วกำหนดการก็คือปกติปกติกลางเนาะเรื่องนี้
ตัวกลางเนาะ
ตอนนี้ผมยังยังเพราะผมมาทุกวันอยู่แล้วเนาะดังนั้นเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่กว่าผมมาอีก
คนไหนนะไม่ได้ไม่ได้พูด
<laughs>